สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎ ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงนี้ครับ เป็นช่วงเวลาที่ดาวคู่ทรัพย์คู่โชค อันหมายถึงดาวพฤหัสบดีและก็ดาวศุกร์นะครับ ได้โคจรเข้าสู่เรือนที่ สิบสอง หรือเรียกว่าเรือนวินาศของคุณนะครับ เรือนวินาศแม้ว่าชื่อเรือนจะดูน่ากลัวนะครับ แต่การที่ดาวศุภเคราะห์ใหญ่ก็คือพฤหัสและศุกร์เข้าไปอยู่ร่วมกันตรงนี้กลับส่งผลดีให้คุณอย่างไม่น่าเชื่อครับ ดาวพฤหัสบดีตรงนี้อยู่ในราศีมิถุนเนี่ยเขามีสองตำแหน่งครับ ตำแหน่งแรกก็คือเป็นประก็คือความไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะครับ แต่ตำแหน่งที่สองน่าสนใจกว่าครับ นั่นคือตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งของดวงดาวที่ก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นใหญ่นะครับ ไปสู่ความเป็นมหาอุด ซึ่งจะมาทับลัคนาของคุณในช่วงกลางตุลานี้นะครับ เรือนวินาศหมายถึงสิ่งที่มองไม่เห็นกันอยู่เบื้องหลังและบุญกุศลนะครับในช่วงเวลานี้ควรหมั่นทำบุญสวดมนต์ปฏิบัติธรรมหรือทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนครับ ก็จะส่งผลให้คุณมีโชคลาภเข้ามาแบบที่ไม่คาดฝัน และที่สำคัญดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราศีมิถุนนั้น โคจรมาทับลัคนาของคุณอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ยาวๆไปจนถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ดังนั้นเรียกได้ว่ากระแสดาวพฤหัสศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชครวมถึงดาวเกตก็จะไหลตามพระพุธนะครับ ส่งกระแสมาทับลัคนาของคุณโดยตรงนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีดาวอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่เป็นมหาจักรทับลัคนาของชาวราศีกรกฎอยู่โดยตรงด้วย ก็จะทำให้ชาวกรกฎนั้นมีโชคดีในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีความ พลังงานในการหาเงินเป็นอย่างดีมากครับในช่วงเวลานี้ ก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับช่วงเวลาที่ได้กระแสของดาวคู่ทรัพย์คู่โชคเข้ามาถึงตัวครับผม